ทาวน์เฮาส์แปลงริมใจกลางเครือสหพัฒน์เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน คนก็กู้ร่วมกันได้ค่ะ มายโฮมชลบุรีมีบ้านดีมารีวิว วันนี้พามาชมโครงการปรามวิลเลจ สิบเก้าจุดหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่ง คันนะคะ ห้องโถงด้านล่างเขาติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยค่ะทำเลบ้านนะคะอยู่ก่อนถึงหอพักดีพร้อมนะคะ
ค่ะ
ซ้ายมือใกล้ตลาดพระพรหมอยู่ใจกลางเครือสหพัฒน์เลยค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนี่ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ บ้านสามห้องนอนแถมยังเป็นแปลงริมอยู่ใกล้นิคมขนาดนี้ หาไม่ได้แล้วค่ะ รีบมาดูกันนะคะ ห้องครัวเขาก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ ทำเคาน์เตอร์ครัว ติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยประตูออกไปจะเป็นลานซักล้าง
เปิด
แถมปั๊มน้ำถังสำรองน้ำให้ด้วยค่ะ ห้องนอนใหญ่ชั้นสองอยู่ด้านหน้าระเบียงนะคะ
ค่ะ
เขาติดเหล็กดัดผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมแอร์ให้สองเครื่องด้วยค่ะ นี่ห้องน้ำชั้นบนค่ะ ตัวห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกของห้องนอนนะคะ เป็นห้องน้ำไว้แชร์ริ่งใช้ร่วมกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนอนห้องที่สองและห้องนอนห้องที่สามข้างบนนะคะ ก็ติดเหล็กดัดแล้วก็ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนัดชมกับ มายโฮม ชลบุรีได้เลยนะคะ